ที่นี่ไม่ใช่กรุงเทพและไม่ใช่เชียงใหม่ เพราะที่นี่คือใช่เลย สวัสดียามเช้านะคะ เมื่อคืนแม่นัทก็พักที่นี่นะคะโฮมสเตย์ลาคำวันนะคะ นี่เลย เป็นเป็นไงเป็นไงบรรยากาศสดชื่นมาก และแม่นัทก็ขอสวัสดีนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักของแม่นัทเพราะช่วงนี้คือช่วงพาทำพาทานพาเที่ยววิถีใหม่ไปกับพชค่ะ และแม่นัทก็อยู่กันที่โฮมสเตย์บ้านลาคำวันที่ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีบ้านไฮตากจังหวัดเลย เป็นไงเป็นไงวิวสวยมากเลย และตอนเช้านะคะ แม่นัทก็ว่าเหมาะสำหรับการจิบกาแฟนะคะ และแม่นัทก็จะพาไปที่จิบกาแฟวิวแบบดีมากฟินมากตามแม่นัทมาเลยค่ะ หลังจากที่เราตื่นนอนยามเช้าแล้วนะคะ เราก็ต้องมาหาสถานที่จิบกาแฟกันนะคะ และนี่เลยที่นี่มีแบบจุดชมวิวแบบสุดยอดมาก และกาแฟก็ดีมากเลยค่ะ ตามแม่นัทมาค่ะ Coffee de Haitak โอ้โหฟินสุดๆไปเลยค่ะ เป็นที่ที่เหมาะสำหรับการจิบกาแฟ และภูดูวิวที่ไฮตากแลนด์ ขอย้ำจริงๆนะคะว่าที่เนี่ยฟินมาก โอ้โห อากาศยามเช้านี่มันสดชื่นมากเลยนะคะ เหงื่อไหลติ๊ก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 โอ้ตกไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันสายๆก็คือเราไปจิบกาแฟแล้วเราก็กลับมานั่งที่พักอีกรอบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเก็บกระเป๋าแล้วก็เราไปเที่ยวที่อื่นกันต่อค่ะ และแม่นัทก็พามาดูสินค้าภายในชุมชนนะคะนี่เลยอันนี้อันนี้ทำจากอะไรคะเนี่ย
น้ำเต้าครับ
น้ำเต้าเหรอคะแล้วนี่คืออะไรเอ่ย
นี่ลูกแก่ลูกอันนั้นมาแล้วครับ
อืม และนี้คือ
นี่เป็นโคมไฟครับ
โคมไฟ
โคมไฟ
โคมไฟก็คือแบบนู้นอ๋อเฮ้ยสวยงาม
แบบนี้ ตัวนี้ทำเป็นหน้ากากตัวนั้นทำเขาเรียกกระดิ่ง
อ๋อหน้ากาก กระดิ่งใช่ไหมคะโอ้โหแล้วทำไมถึงต้องเป็นน้ำเต้าเอาน้ำเต้ามาทำอะคะ
มันเป็นสินค้าของ หมู่บ้าน
อืมก็คือหมู่บ้านนี้ปลูก
ปลูกน้ำเต้า
น้ำเต้าเยอะเออแล้วหน้ากากนี่มันมีกี่ลายอะคะหรือว่ามีลายเดียว
มีลายเดียวครับ
อ๋อก็คือเป็นรูปหน้าคนอย่างนี้แต่ว่าสีจะต่างกันไปใช่ไหมคะอ๋อแต่ว่าดีไซน์นี่มันแล้วแต่คือแม่นัทเห็นอะคือไม่สามารถกำหนดได้นะเพราะว่าอันเนี้ยน้ำเต้าลูกนึงกับลูกนี้มันหน้าตาไม่เหมือนกันนะต่างกันที่แบบ
ครับรูป ครับ
ขนาดด้วยแล้วรูปทรงของตรงเนี้ยอันเนี้ยคือแบบเขาจะแบบงุ้มๆหน่อยเห็นปะอันนี้ก็แบบตรงนี้จะใหญ่ๆหน่อย เฮ้ยแต่โคมไฟสวยแม่นะต้องเอากลับบ้านแล้วอันนี้พี่กำลังสาธิตให้ดูใช่ไหมคะ
ครับ อีสาธิต้ให้ดูอยู่ครับตัวนี้คือเขียนลายเช่นหนึ่ง
โอ อืม เดี๋ยวมาดูพี่สาธิตกันดีกว่านะคะว่าอันนี้ใช้สีอะไรคะโปสเตอร์เหรอคะ
สีอะคริลิกสีนี่ครับ
อ๋อแล้วก็ลงสีตามนี้ต้องวาดก่อน
ครับต้องล้างเส้นก่อน
อืมอันนี้เป็นอะไรคะเนี่ยลายกระหนกหรือว่าเป็น
ลายธรรมดาลายอย่างนี้
ลายธรรมดา อยากวาดมั่งอะ
อืม
นี่จบไอ้นี่มาเลยนะเนี่ยศิลปะมาเนี่ยนะเนี่ยลองเลย
ลองไหม ลองไหม
อันนี้อันนี้เท่าไหร่นะพี่
เริ่มจากตัวนี้
นี่มันก็ได้มันก็
เส้นสอง
เขาน่าจะพังแล้วเนี่ย คิ้วอะไรเนี่ย
ดูจากตัวนี้ก็ได้
มันมีสามอันมันมีสามอัน
อ่า นี่ไง
นี่เห็นเปล่า วาดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลงสีให้ดูนะคะ
ตอนตอนลงสีข้าวสีนี่ลงก็
อ๋อสีขาวก่อนแล้วก็มาใส่
ค่อยเอาสีดำมาตัดอีกอีกทีนึง
อ๋อ อันนี้จริงๆมันเป็นงานฝีมือนะคะ คือทำยากแม่นัทแนะนำให้ซื้อดีกว่าค่ะ เห็น สินค้าที่เนี่ยทำจากน้ำเต้าสวยมากเลยแม่นัทจะต้องช็อปกลับบ้านนั่นก็คืออะไรรู้เปล่า โคมไฟนั่นเองทางนู้นเลยค่ะนี่คือหน้ากากแต่นี่คือแบบ โคมไฟอะหุยอันนี้สวยมาก มีไฟด้วยอ่ะแบบเก๋ๆอ่ะแบบแต่งบ้านสวนอ่ะ แม่นะต้องเอากลับบ้านแล้วค่ะก็คือแบบว่า เป็นโคมไฟน้ำเต้านะคะสวยๆเก๋
มันทำยากใช้เวลา
ๆอืมนอกจากโคมไฟแล้วแม่นัดเห็นนี่เลย
หน่อไม้หยองหน่อไม้แห้งจ้ะ
หน่อไม้หยองอันนี้แม่หนูกินเลยได้ไหมคะ
ไม่ค่ะไป
เอาเห็นแบบหยองหยองหนูนึกว่าโรยข้าวต้ม
ทำอาหารจ้ะ
แล้วกินเลยเอาไม่ใช่เหรอคะต้องไปทำอาหารใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ทำอะไรได้มั้งคะแม่
เอาไปผัดเอาไปทำแกงทำหมกทำยำก็ได้จ้ะ
อ๋อก็คือแบบว่า
เอาไปแช่ให้เขาฟื้นตัวก่อนจ้ะจ้ะหน่อไม้แห้งบ้านเราค่ะ
เหมือนหน่อไม้แห้งนั่นเองใช่ไหมคะ อ๋อแต่ว่าฉีกให้เป็นฝอยๆก็เป็นแบบก็เลยเรียกว่าหน่อไม้หยองนะคะ
ใช่ หน่อไม้หยอง
แล้วอันนี้เป็นอะไรคะแม่
เป็นกล้วย
อืม
กล้วยอบ
พลังงานแสงอาทิตย์อ๋อก็คือเหมือนกับอันนี้
พลังงานแสงอาทิตย์จ้ะ เหมือนกับอันนี้แต่แพ็กเกจคนละอย่างกันจ้ะ
อ๋ออันนี้คือแบบว่าเหมาะสำหรับเก๋ๆไปชิ้นเป็นชิ้นอันนี้ก็คือ
เป็นชิ้นอันนี้ใส่กล่อง
อ๋อใส่กล่อง
เดียวกันจ้ะ
อืม เดี๋ยวแม่นัดอะ ต่อราคาโคมไฟกับแม่เขาก่อนนะคะเดี๋ยวไปพบกันช่วงต่อไปเลยค่ะ แล้วแม่นัทก็จะบอกว่าแม่นัทได้มาชมวิวสวยๆสัมผัสบรรยากาศสดชื่นสดชื่นก็เพราะพี่ผู้ใหญ่แนะนำเลยนะคะขอบคุณมากนะคะพี่ผู้ใหญ่และแม่นัทก็อยากรู้เออเกี่ยวกับบ้านไฮตากเพิ่มขึ้นนะคะเออแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยคือที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ไม่ใช่ครับชาวบ้านจะทำการเกษตรทำไร่เลื่อนลอยกันครับ
อืมเราเพิ่งปรับมาเป็นพวกโฮมสเตย์นี่ประมาณปีไหนอะคะ
เอ่อปี หกหนึ่งครับผม
หกหนึ่งอ๋อก็ประมาณไม่นานนะคะสี่ปีเองใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ ก็โครงการหมู่บ้าน OTOP นวัตวิถีเข้ามาครับครับ
อ๋อก็คือพชก็คือมีการส่งเสริมส่วนนี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
อืมแล้วนอกจากโฮมสเตย์แล้วที่นี่มีพืชอะไรมั่งคะเป็นแหล่งเศรษฐกิจ
ก็ แก้วมังกรครับอ๋อยางพาราครับกาแฟ
แก้วมังกรแก้ว อ๋อมียางพารากาแฟ
ครับผมอะโวคาโดครับครับ
ใช่ไหมคะ อุ้ยมีอะโวคาโดช่วงนี้มีอะโวคาโดไหมคะ
ครับผม ก็กำลังออกดอกครับ
อ๋ออะโวคาโดนี่พันธุ์อะไรคะ
ช่วงนี้ พันธุ์พื้นเมืองส่วนมากก็ปลูกเมล็ดก่อนนะครับช่วงแรกๆครับเดี๋ยวนี้ก็เริ่ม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 พัฒเริ่มพัฒนามาแล้วครับครับผม
พันธุ์พื้น อ๋อ มีแฮกไหมคะมีแฮกไหมคะ อ๋อถ้าเกิดอยากชิมอะโวคาโดนี่ต้องมาเดือนไหนคะ
ก็เดือนกรกฎาประมาณนั้นใช่ครับ
อ๋อถ้ากรกฎา แล้วชิมแก้วมังกรนี่มาเดือนไหนคะ
มิถุนาครับมิถุนา
มิถุนาพฤษภามิถุนาประมาณนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ครับ ครับผม
แล้วว่าแต่ว่ากาแฟนี่เป็นสายพันธุ์อะไรนะคะ
Arabica ครับผม
อ๋อ Arabica นี่คือปลูกเองหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผม
ปลูกเองคั่วเองใช่ไหมคะ
ก็เดี๋ยวเมื่อก่อนคั่วเองเดี๋ยวนี้ก็คือส่งคั่วครับเพราะว่าควบคุมคุณภาพได้ดีกว่ากันใช่ครับ
อ๋อ อ๋อก็คือแบบว่าปกติอะถ้าเกิดมันคั่วมืออะมันรสชาติมันจะไม่ค่อย่
อ่าข้อมือ ใช
เหมือนกันใช่ไหมคะก็เลยแบบส่งเข้าเครื่อง
ครับผมครับ
คั่วมาอืมก็คือแบบมันได้ feel อีกอย่างหนึงนะคะอันนี้ก็คือแบบว่ารสชาติกลิ่นอะไรเงี้ยมันจะคงที่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็นอกจากเตอสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้แล้วมีตรงที่อื่นอีกไหมคะพี่ผู้ใหญ่
ก็มี บ้านใกล้กันนะครับบ้านล่องแพบ้านโคกหางวัง
อืม
ครับผมครับ
มันเป็นอย่างนี้ก็คือแบบแบบบรรยากาศดีมากเลยนะคะแล้วก็มีประมาณกี่หลังอะคะประมาณที่โฮมสเตย์ที่นี่
โฮมสเตย์ก็เดี๋ยวนี้ มีทั้งหมดยี่สิบสองเจ้าครับยี่สิบสองเจ้าครับครับผมก็คือเป็นแปลงของของใครของมันครับ
ยี่สิบสองเจ้าอืม แต่ปกตินักท่องเที่ยวเขาจะมาหน้าไหนกันหน้าหนาว
ก็ช่วงกลางกลางฝนครับผม
กลางกลางฝน
ครับผมสิงหากันยาตุลายาวมาถึงปีใหม่ครับผม
อืมเพราะว่าบรรยากาศดีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แต่ช่วงเนี้ยไม่รัดมาหน้าร้อนนะคะใช่ว่าบรรยากาศไม่ดีนะคะกลางคืนน่ะไม่ต้องเปิดแอร์ก็ยังนอนได้นะคะกลางคืนก็ยังเย็นอยู่เลยนะคะก็สามารถมาเที่ยวกันได้เออแล้วเมื่อเช้าแม่นัดขึ้นไปจิบกาแฟที่ข้างบนนะคะแล้วแม่นัดก็เดินชมวิวเห็นมีวัดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับวัดโพชัยบ้านไฮตากครับผม
อันนี้เป็นวัด อ๋อ อืมอันนี้มีเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าสักการะมีหลวงพ่ออะไรดัง
มีครับมีพระพุทธรูปนะครับก็คือผู้บ้านผู้เมืองบ้านไฮตากครับผมครับ
อืมอยู่มากี่ปีแล้วอะคะ
ก็บ้านไฮตากก่อตั้งมาได้ร้อยหกสิบแปดปีแล้วครับครับผม
อืมร้อยหกสิบแปดปีโหก็นานอยู่แล้วนะคะก็คือแบบว่าวัดนี่ก็คือคู่กับชุมชนมาเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้ววันนี้แม่นัทก็ขอขอบคุณพี่ผู้ใหญ่มากเลยนะคะที่ทำให้แม่นัทรู้จักบ้านไฮตากมากยิ่งขึ้นเพราะว่าปกติไม่เคยมาที่นี่เลยค่ะถ้าเกิดไม่ได้มาติดต่อพี่ผู้ใหญ่มาก่อนก็คงไม่ได้รู้จักที่นี่อะค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผม ที่มาเที่ยวยังไม่พอนะครับวันนี้ผมเตรียมอาหารเที่ยงไว้ต้อนรับอีกชุดหนึ่งด้วยครับ
โอ้โหลาบลอยของแม่นัทอีกแล้วเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ อือหือและนี่ก็คือช่วงพาทานนะคะโอ้โหเมนูนี้ก็คือปลาฮ่องเต้อบสมุนไพรค่ะอันนี้ก็เป็นเมนูไก่ใต้น้ำนะคะอืมอันนี้ก็น้ำพริกหนุ่มนะคะอันนี้ก็เป็นไข่ปาล์มหรือว่าปาล์มไข่นะคะเดี๋ยวเราชิมกันเลยดีกว่าค่ะ เราวันนี้ก่อนนะคะไข่ปาล์ม ชิมกับน้ำพริก อันนี้คือ ผักคะน้าเม็กซิโกผักไชยาหรือว่า ผักผงชูรสนะคะแล้วแต่คนเรียกนะคะเอามาลวกนะคะโหเราเราก็หยิบผักไว้ค่ะเต็มเต็มจานแล้วเนี่ย เมนูนี้อร่อยมากเลยมันแบบมันก็ไม่ใช่ต้มยำนะแต่ว่ารสชาติแบบกลมกล่อมมากแบบดีมากอะเมนูเนี้ย แต่แม่นัทจะบอกว่าไก่ใต้น้ำแต่ละที่รสชาติไม่เหมือนกันนะที่นี่เขาก็จะแบบมีความเฉพาะตัวอร่อยไม่เหมือนใครอะค่ะ อันนี้คือเอ้ยฝ่าบาทไหมคะ ฮ่องเต้ โอ้เนี่ย โอ้โหแบบ อือหือ หืมสำหรับเมนูปลาฮ่องเต้อบสมุนไพรเนี่ยนะคะแม่นัทว่าคล้ายๆกันนี้แต่ว่าก็คือแบบ มีกลิ่นของสมุนไพรนั่นเองค่ะส่วนอันนี้ไก่ใต้น้ำก็มีกลิ่นของสมุนไพรเช่นเดียวกันค่ะสองชนิดนี้อาจจะใช้สมุนไพรตัวเดียวกันหลายๆอย่างเช่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ผักอื่นๆอีก นานับไม่ถ้วนนะกัน อื้อหือ อร่อยขนาดนี้จะไม่มาเที่ยวได้ไงคะ สำหรับคนที่อยากมาเที่ยวเหมือนแม่นัทนะคะก็สามารถมาเที่ยวได้ที่ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีบ้านไฮตากจังหวัดเลยอย่างวันนี้ที่แม่นัทก็ได้มาเที่ยวนะคะตั้งแต่นะคะพักวิวดีๆบรรยากาศสดชื่นสดชื่นที่โฮมสเตย์บ้านลาคำวันนะคะแบบโอ้โหวิวดีมากเลยนะคะ
หรือใครที่อยากจิบกาแฟฟินๆแบบแม่นัทก็ต้องไปที่นี่เลย Coffee de Haitak กันเลยค่ะ
และที่สำคัญวิวที่นี่บรรยากาศที่นี่อากาศที่นี่ขอบอกดีมากที่สุดเลยนะคะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่าลืมนะคะก็คืออาหารเนี่ยแม่น้อยยังไม่ได้เมาเลยคือนอกจากมีอาหารพื้นถิ่นแบบนี้แล้วนะคะกลางคืนที่แม่นัทมาพักนะคะแม่นัทก็ได้ฟินกับหมูกระทะวิวหลักล้านหมูกระทะหลักร้อยโอ้โหคุ้มจริงๆเลยค่ะและใครที่สนใจอยากมาเที่ยวและฟินๆแบบแม่นัทก็สามารถมาได้ตามนี้เลยนะคะ สุดท้ายแล้วแม่นัทก็ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยด้วยนะคะที่อำนวยความสะดวกให้แม่นัทในครั้งนี้ค่ะและอย่าลืมติดตามชมแม่นัทในช่วงพาทำพาทานพาเที่ยววิถีใหม่ไปกับพอชอค่ะว่าคลิปหน้าแม่นัทจะพาไปเที่ยวชุมชนไหนทำกิจกรรมอะไรคลิปนี้แม่นัทลาไปพร้อมกับวิวหลักล้านค่ะ